ค่ะกลับมาช่วงนี้นะคะ ไปกันที่บางปู
ครับ
นกยังอยู่ไหม
คิดว่ายังอยู่อีกนานนะ เพราะยังไม่หายหนาวเลย
<laughs> ค่ะ
ถ้าเราดูภาพจากต่างประเทศนะ แม้กระทั่งฟุตบอลเมื่อวันเสาร์อาทิตย์นี้ ก็ยังมีหิมะตกอยู่ที่อังกฤษเลยนะ
ค่ะ ยังหนาวอยู่เลยทางยุโรปเขาก็เจอกับ
ครับแล้วก็ทางเหนือ
อากาศแปรปรวน
ญี่ปุ่นใช่ไหมฮะ ก็มียังมี
ค่ะ
จีนก็ยังมีพายุยังมีหิมะอยู่นะเพราะฉะนั้นนกก็ยังแอบมาอยู่บ้านเราอีกนาน
ค่ะ <laughs> รอให้ท่านผู้ชมไปถ่ายภาพและส่งเข้ามานะประกวดกับเรานะว่าใคร
ครับ ครับ อืม
ถ่ายภาพได้สวยที่สุดก็รับรางวัลไปนะไปสิงคโปร์ใช่ไหมคะลุงแจมคะไปเที่ยวฟรี
ครับ ครับ ครับไม่ต้องมืออาชีพนะครับ เพราะว่าเท่าที่เราคุยกับทางหลาย ๆ ฝ่ายเนี่ยบอกว่าเป็นจุดที่ถ้าท่านถ่ายได้นะ ซึ่งเราไม่ใช่มืออาชีพเนี่ย แม้แต่มืออาชีพเองก็เถอะก็ถ่ายได้ยากมาก เพราะว่ามันเคลื่อนไหวอยู่ตลอด
จะจับภา
การจับภาพนี่จะยากมากนะครับ
พนกนิ่งๆเนี่ยไม่ได้เลย
แต่ว่าเราก็ไม่ได้ต้องการมืออาชีพขนาดนั้น
ค่ะ
เราเพียงแต่ว่ามาร่วมสนุกกันนะครับว่า เราต้องมาสนุกกันนะครับว่าเราจะไปเก็บภาพเอาไว้นะฮะเป็นที่ระลึก เพราะว่าทุกคนทุกวันนี้มีมือถือมีกล้องที่จะถ่ายได้ มาดูนะครับว่าถ้าท่านมีอยู่แล้วจะบันทึกเอาไว้เนี่ยเราจะเก็บความทรงจำตรงนั้นไว้ได้อย่างไร
ค่ะอาจจะถ่ายภาพที่ไม่ได้อาจจะสวยหรือเป็นมืออาชีพอย่างที่ลุงแจ่มบอกแต่ว่า
นะครับ ครับ อืม ครับ
เป็นภาพที่มีความหมายก็ได้
ใช่ครับ
แล้วดูซิว่าใครจะถูกใจลุงแจ่มที่สุด
ฮะ แล้ววันไหนเราจะเชิญศิลปินแห่งชาตินะครับ มาแนะนำว่าจะถ่ายยังไงถึงจะดี
<laughs> ค่ะ
นะเอาระดับศิลปินแห่งชาติมาเลย
ค่ะแต่ว่าตอนนี้รางวัลรออยู่
นะครับ มาแนะนำท่านครับ
ทั้งไปท่องเที่ยวสิงคโปร์ฟรีแล้วก็
ครับ ครับ
ห้องพักที่โรงแรมศรีพันวาภูเก็ต2 ห้องฟรีเหมือนกัน
อืม ครับ ครับ ถ่ายนกได้เราก็จะพาไปถ่าย สิงโตที่สิงคโปร์ได้เหมือนกัน
อันนั้นอยู่นิ่งๆ <laughs> ใช่ค่ะ
นะครับ <laughs> ครับ ลองส่งมากันดูนะครับ
แล้วก็ ค่ะยังรออยู่ตามที่อยู่ที่ปรากฏไว้หน้าจอตรงนี้นะคะ
ครับ ครับบางนาโซซ i ตี้เนี่ยนะฮะ Facebook ส่งมาได้เลยครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ครับ
แล้ววันนี้นะคะเป็น ช่วงของรายการพิเศษนะเป็นวาระพิเศษที่ทางช่อง
อืม
Komchadluek tv และก็หนังสือพิมพ์คมชัดลึกเราร่วมกันนะคะ
ครับ
ในการไปเรียกว่า
อืม
หาคำตอบเอาประชาชนในกรุงเทพมหานครเจ้าของกรุงเทพตัวจริงเนี่ยเป็นที่ตั้งเพื่อจะไปถามว่ามีปัญหาเรื่องอะไร
ครับ แล้วก็เราไปเปิดตัวชมรมคนบางนา นะฮะชุมชนคนบางนาเมื่อวานนี้พรุ่งนี้ใช่ไหมบ่าย
เมื่อวานนี้ค่ะ
3ดูสิครับว่าคนบางนาคิดอะไรอยู่
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
กับผู้ว่าคนใหม่นะครับ
เป็นประเดิมเวทีแรกที่เราจะมาช่วยกันหาผู้ว่าคนใหม่อยากให้เขาแก้เรื่องอะไรอยากให้ผู้ว่าคนใหม่แก้ปัญหาอะไรอยากได้ผู้ว่าแบบไหนนะคะพรุ่งนี้ติดตามชมได้นะคะแต่ว่าในวาระพิเศษนี้
ครับ ครับ อืม
เราก็มีช่วงคนกรุงขอคำตอบเหมือนกัน
อืม
วันนี้ทีมข่าวของเราคุณพัชรประพลพุ่มประพันธ์นะคะ ก็อาสาไปหาคำตอบจาก
ครับ
นะคะผู้สมัครผู้ว่ากทมนะคะไปถามว่าคนกรุงอยากให้แก้อะไรวันนี้เรื่องแรกเนี่ยไปดูกันเรื่องปัญหาอาหารริมทางนะคะที่พ่อค้าแม่ค้ารวมถึงลูกค้าอยากให้ผู้ว่ากทมคนใหม่เข้ามาแก้เรื่องอะไรบ้างแล้วก็จะมีแบบนี้ทุกๆวัน
ครับ ชม
ในทุกๆปัญหาด้วย
ครับ ครับ ชมได้เลยนะฮะ
ค่ะติดตามชมรายงานนี้และเราทั้งสองคนลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
ครับ
คุณผู้ชมครับอร่อยจริงๆนะฮะแล้วก็คงไม่มีใครปฏิเสธนะครับว่าไม่เคยรับประทานอาหารข้างทางแบบนี้ในกทมครับตามตรอกซอกซอยต่างๆนี่มีร้านเยอะจริงๆนะครับปีที่ผ่านมาเว็บไซต์ Virtual Tourist เป็นเว็บไซต์ด้านการท่องเที่ยวเขามีการไปจัดอันดับเมืองที่มีร้านอาหารริมทางที่ดีที่สุดในโลกนะครับปรากฏว่านี่แหละครับกรุงเทพมหานครที่เรานั่งกินกันอยู่นี่แหละได้เป็นอันดับหนึ่งนะครับเขาสำรวจมาจากทั้งหมด220 ประเทศทั่วโลกคนที่มาตอบแบบสอบถามเนี่ย1,200,000 คนเลยนะครับแล้วก็โหวตให้กทมเนี่ยเป็นอันดับหนึ่งเลยนะครับทั้งแถวแถวรัชดาภิเษกแถวโชคชัย4นะครับแล้วก็ยังมีแถวแถวเยาวราชแถวแถวตอกข้าวสารด้วยนี่ก็คือขึ้นชื่อหมดเลยนะครับตามร้านอาหารเขาบอกว่าอาหารในกทมเนี่ยมีให้เลือกหลากหลายแล้วก็ถูกด้วยนะครับแต่ไม่รู้ว่าที่ผ่านมานะครับแม้ว่าจะได้เป็นอันดับหนึ่งแต่ว่าผู้ว่ากทมคนใหม่นะครับที่กำลังจะเข้ามาเนี่ยจะมาช่วยพัฒนาหรือว่าพ่อค้าแม่ค้าเขาอยากจะให้ช่วยส่งเสริมยังไงบ้างนะฮะเราคุยกับพ่อค้าแม่ค้ากันนะฮะผู้ว่าคนใหม่กำลังจะมาแล้วครับ อยากให้เขามาช่วยดูแลเรื่องการขายยังไงบ้างเพราะปีที่ผ่านมากทมได้เป็น ร้านอาหารริมทางที่ดีที่สุดในโลกเลยทราบไหมก่อนไหมครับ
จ้ะป้าไม่เคยรู้
ทีนี้ผู้ว่าคนใหม่จะมาแล้วให้เขาส่งเสริมเรื่องอะไรบ้างครับ
<laughs> ค่ะก็ ให้เขา มีที่จอดรถทานข้าวหน่อยจ้ะ
อ๋อคือมีที่จอดที่จะมารับประทานอาหารตรงนี้
ค่ะ
ถ้ามีที่จอดมันจะดียังไงครับ
ก็ป้าก็ยังพอขายได้ไปอย่างเงี้ยถ้ารถจอดไม่ได้ป้าก็ขายลำบากอะไรอย่างเงี้ยจ้ะ
จัดจอดจุดจอดรถไปเลยคนมาก็จะได้มาจอดกินใช่ไหมฮะ
ค่ะ
ถนนเส้นนี้เนี่ยเคยมีคนรู้ไหมว่ามีร้านอาหารอย่างของป้าอยู่จริงๆนี่ผมกินมารสชาติดีมาก
จ้ะ
มีคนรู้ไหมฮะ
ก็พอมีคนรู้นะบางทีก็คนก็แบบแต่มากเป็นแท็กซี่อะไรเงี้ยก็อยู่ไกลบางทีก็ วิ่งบางทีก็วิ่งมากินป้าอะไรเงี้ยขาประจำอ่ะ
พอจะเห็นภาพนะฮะป้าก็อยากให้จัดจุดจอดรถอยากให้เขามาโปรโมทถนนเส้นนี้ด้วยนะครับนี่เป็นในมุมของพ่อค้าแม่ค้าที่ขายของนะฮะ
ยังพอขายไหวทำไหวก็อยากขายอย่างเงี้ยให้สะดวกที่รถจอดรถหน่อย
ว่าด้วย
จ้ะฝากถึงผู้ว่าด้วยนะคะ
โอเคนี่ฮะแม่ค้าแล้วเดี๋ยวไปฟังผู้บริโภคไปฟังลูกค้าบ้างวันนี้มานั่งกินกันเต็มเลยนะครับ
เรื่องความสะอาด ช่วยดูแลความสะอาดให้มันเรียบร้อยบางที่ก็มันไม่น่ากินอาหาร
เคยไปเจอแบบไม่สะอาดแล้วกินนะ
ไม่กิน นี่ก็หนีเลยก็ไปหาที่อื่นเมียแถวนี้มันเอี่ยมสะอาดหน่อย
และนี่ก็คือคำถามนะครับจากคนขายพ่อค้าแม่ค้าแล้วก็ผู้ที่เป็นผู้บริโภคอย่างเราๆด้วยนะครับอยากจะทราบคำตอบของท่านผู้ว่าคนกรุงขอคำตอบครับ
ก็ไปหารือกับพี่น้องประชาชนทั้งคนที่เป็นคนขายของนะครับอยู่บริเวณบนทางเท้า แล้วก็พบปะกับพี่น้องประชาชนที่เดินทางโดยใช้ทางเท้าเนี่ยเป็นทางสัญจรนะครับ ผมคิดว่าเราอยู่ร่วมกันได้นะครับ แล้วก็การขายอาหารริมฟุตบาทเนี่ยเป็นวิถีชีวิตของประชาชนคนกรุงเทพมหานครค่อนข้างจะตลอด 24 ชั่วโมง เรื่องของสุขลักษณะเรื่องของอาหารสะอาดอะไรต่างๆ เหล่านี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่เราต้องทำอยู่แล้วนะครับเพราะมาตรฐานต่างๆนี้ก็เป็นมาตรฐานที่กระทรวงต่างๆที่เกี่ยวข้องก็คงจะมาช่วยกรุงเทพมหานครในการที่จะดูแลครับ
ผู้บริหารกทมเนี่ยจะต้องลงไปพูดคุยกับประชาคมในแต่ละพื้นที่ว่าเขาต้องการอะไร ถ้าเกิดในชุมชนนั้นประชาคมนั้นหรือในเขตนั้นเนี่ยอยากให้มีหาบเร่แผงลอยจริงๆ ก็ทำให้ถูกต้องเลยออกแบบเลยทำซุ้มให้ดีมีหลังคากันแดดกันฝนเสียเลย มีท่อระบายน้ำดักสิ่ง มลภาวะเป็นพิษนะครับ หรือดักไขมันอะไรเรียบร้อยซะน้ำจะได้ไม่เสีย บ้านเมืองก็จะสวยงามแทนที่จะปล่อยไปตามยถากรรมอย่างวันนี้นะครับหาบเร่แผงลอยนั้นเขาอยากทำมาหากิน เขาไม่ใช่ปัญหาหรอกครับ ปัญหาคือผู้ว่าต่างหากนักบริหารกรุงเทพเนี่ยจะต้องรู้ว่าความต้องการของคนอยากทำมาหากินขนาดนี้ทำไมไม่สร้างตลาดดีๆที่มีคนซื้อเยอะให้เขา ถ้าเราเป็นนักบริหารนักการตลาด ผมสร้างตลาดได้ แล้วทำโปรโมชั่นดึงคนให้เขาเยอะแยะ ที่ไหนมีคนนะครับหาบเร่แผงลอยก็จะไปพ่อค้าแม่ขายอยากทำมาหากินเขาก็จะไปอยู่ในที่มีระเบียบ
คนกรุงได้คำตอบจากผู้สมัครผู้ว่ากทม เรื่องการส่งเสริมดูแลร้านอาหารริมทางแบบนี้แล้วนะครับ ให้สมกับที่เป็นเมืองอันดับหนึ่งที่มีร้านอาหารริมทางที่ดีที่สุดในโลก และนี่คือกรุงเทพเราเรากำหนด สิทธิกรปากกำนนถ่ายภาพพัชรประพลพุ่มประพันธ์ Komchadluek tv รายงาน